ด้านพุทธอิสระยอมรับนะครับว่าเป็นความผิดพลาดของกาดนะครับที่ได้เข้าไปทำร้ายร่างกายพันเอกวิทยวัฒน์วัฒนกุลโดยอ้างว่าพร้อมรับผิดชอบทางคดีส่วนทางด้านของครอบครัวพันเอกวิทยวัฒน์นะครับคืนเงิน 50,000 ให้กับพุทธอิสระและให้ทนายดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม นางบังอรรัตน์วัฒนกุลมารดาของพันเอกวิทยวัฒน์วัฒนกุลรองผู้อำนวยการกองวิเทศสัมพันธ์สำนักวิเทศสัมพันธ์กรมข่าวทหารกองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมครอบครัวนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดมาเปิดเผยยืนยันพันเอกวิทยวัฒน์ไม่ได้เมาสุราตามที่ถูกกล่าวหาจากกรณีที่ถูกกาดเวทีแจ้งวัฒนะไล่ยิงและรุมทำร้ายได้รับบาดเจ็บเมื่อกลางดึกวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา พร้อมนำเงินจำนวน 50,000 บาทที่พุทธอิสระฝากให้เป็นค่ารักษาพยาบาลไปคืนให้กับพุทธอิสระผ่านเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง นางบังอรรัตน์ระบุว่าในฐานะผู้เป็นแม่ต้องออกมาปกป้องลูกชายและต้องการความเป็นธรรมโดยไม่ขอรับเงินจำนวนดังกล่าวที่ได้จากการรับบริจาค และขอให้พุทธอิสระส่งตัวกาดที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วยุติการชุมนุมเพราะสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนโดยทั่วไป พร้อมกันนี้นะครับยังตำหนิคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.ที่ไม่สนใจหรือแสดงบทบาทปกป้องผู้ถูกละเมิดสิทธิครับ
มีข่าวไปไกลลิบเลยว่าเขาเมา รับไม่ได้แล้วทนไม่ได้แล้ววันนี้แม่ทนไม่ได้ปัสสาวะรถบังเกอร์ข้อที่สองก็ทนไม่ได้อีก ขับรถไปเฉี่ยวชนก็ทนไม่ได้อีกขอชี้แจงทั้งหมดไม่จริง เขาวิ่งไม่ไหวแล้วเขาโดนลูกกระสุนที่ขาแต่เป็นเศษกระสุนมันวิ่งไปลากเข้ามาเขาเอาเขาไปที่ใต้ถุนของอาคาร ลุมกระทืบเขาด้วยเขาบอกโดนครั้งแรกตีด้วยของแข็งที่ข้างหลังก่อนถ้าท่านอ้างว่าท่านบริสุทธิ์ ส่งมาเลยส่งตัวจริงมาเลยเป็นลูกผู้ชายต้องกล้าทำกล้ารับจริงไม่จริง ผิดแล้วต้องยอมรับเพราะฉะนั้นขอความกรุณาหลวงปู่เถอะส่งมาเถอะอย่า ปกป้องคน พวกนี้เอาไว้เลย จุดเดียวกันนี้เองประชาชนทั้งหลายหลายคนทราบมาว่าผู้บริสุทธิ์หลายคนโดนรังแกบัดนี้บางคนไม่รู้สึกตัวยังนอนไม่รู้สึกตัว หากคุณครอบครัวคุณลูกของคุณเจออย่างนี้บ้างดิฉันถามว่าคณะกรรมการสิทธิจะออกมาปกป้องลูกคุณไหมครอบครัวคุณไหม ดิฉันขณะนี้ขอทวงถามความเป็นธรรม ความถูกต้องจาก พวกคุณด้วย
<laughs> มารดาของพันเอกวิทยวัฒน์กล่าวอีกนะครับว่าไม่ต้องการให้ผู้เป็นกาดมาขอขมาอีกเพราะได้อโหสิกรรมให้ผู้ทำผิดแล้วแต่กฎหมายต้องเป็นกฎหมายโดยจะมอบหมายให้ทนายดำเนินการทางคดีต่อไป ด้านพุทธอิสระกล่าวว่าในส่วนของการดำเนินคดีก็ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายครอบครัวผู้เสียหายจะดำเนินคดีใดบ้างพร้อมที่จะรับผิดชอบเพราะเป็นความผิดพลาดของกาดเวทีแจ้งวัฒนะครับ